ละครด้วยกันมาเราก็เวลาเรามาเจอที่งานอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จูนง่ายค่ะก็ด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
มันทำให้สนิทกันยิ่งขึ้นไหมฮะเพราะเจอกันบ่อยไง
มันก็ สนิทขึ้นค่ะ
อืมณตอนนี้สนิทกันระดับไหนแล้วคะ
สนิทขึ้น
มีกี่ระดับครับพี่
อ่าเพื่อน ร่วมงาน
เล่นกับไฟ
คนรู้ใจอะไรอย่างนี้
เนี่ย อ๋อ ไม่น่าถามเลย <laughs> ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆก็ถือว่า
ก็ยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีอยู่ค่ะ
ครับผม
ดีขึ้นนี่คือมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ก็
เสียงสูงเสียงหลง
ก็ ก็สนิทค่ะก็สนิทขึ้นเรื่อยๆแหละด้วยความที่เราเจอกันบ่อยค่ะ
ครับ
แต่ดูเหมือนเข้มจะเขินตลอดเลยเนาะไม่กล้าสบตามุกดาเลยอะโอ้
ครับ ครับ
มันทำตัวไม่ถูกเหรอคะหรือมันเป็นยังไงความรู้สึกเล่าให้ฟังหน่อย
ทำไมอยากไปทำตามเขา
มันก็เขินนะคือผมก็บอกกับทุกที่แต่ว่า คืออยู่กับคนอื่นอะผมเก่งมากผมสามารถ
อืม
ต่อล้อต่อเถียงกับคนอื่นได้ทุกคนยกเว้นมุกดา
อืมคือเราแพ้เลย
แพ้ครับ
แพ้ตรงไหนของเขา
แพ้ใจ
เดี๋ยวทุกคน
ให้เขาตอบ แพ้ตรงไหนของเขาทำไมจะถึงแบบว่า
ฮะ
แพ้ตรงไหนของเขา
คือ ถ้าบอกว่าทุกอย่างจะเชื่อผมไหมมันแพ้ทุกอย่างที่เป็นเขาอะ
เอ้ย
เออ
นี่คือการสารภาพรัก
ไม่ใช่พี่
ฉันยอม
มุกดารู้สึกไงบ้างที่โหเข้มเขาแบบแพ้ทุกอย่างที่เป็นเราหมดเลยอะ
คือหนูว่าเข้มเขาอาจจะเกรงเวลาอยู่กับหนูหรือเปล่าด้วยความที่ลักษณะนิสัยหนูเป็นคนที่นิ่งแล้วก็ค่อนข้างเงียบค่อนข้างต่างกับนิสัยเขาตั้งแต่แรกที่เจอเข้มค่ะมุกก็เลยคิดว่าเข้มน่าจะรู้ว่าแบบคนอย่างเงี้ยเล่นด้วยได้ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะแบบ คีปขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะจริงๆแล้วมันมีโอกาสไหมที่จะพัฒนาไปกว่าเนี้ยมุกดา ในส่วนของมุก
จะมองหน้าทำไมเนี่ย ก็ คือ จริงๆก็คือทุกอย่างก็ตอนนี้ยังอยู่ในจุดที่ทำงานค่ะมุกก็ยังแบบก็คุยไปเรื่อยๆแหละ
ครับ
ก็ยังคุยไปเรื่อยๆยังไม่ได้แบบจะโฟกัสอะไรยังไงค่ะ
ให้ ครับ ให้เวลาคอยพยุงไป ดีกว่าเนาะ ครับ
คือจีบอยู่ใช่ไหมเข้ม
ครับฮะ ยัง <laughs> กำลังมองหาช่องทางอยู่ครับ
เข้มจะขับอย่างเดียวไม่ได้
มองหาช่องทางนะ
คือเขาไม่เปิดทาง
พี่ ก็คือด้วยความที่แบบก็คือเวลาทำงานมันสบายใจกว่าค่ะเวลาเราอยู่ในสถานะแบบนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อืม
ใช
ครับ
่
แล้วจริงๆมุกดาเขินเขามาเวลาร่วมงานกับเขาอะ
ก็นิดมีบ้างค่ะนิดหน่อยแต่ว่าด้วยความที่แบบเจอกันบ่อย จนชินแล้วถ้าแบบ น้อยมากค่ะที่จะเขินเข้มยกเว้นแต่จะมีซีน
อืม
love scene ให้เล่นอะไรเงี้ยก็จะเขิน
อืมแล้วเข้มทุกวันนี้เจอเขายังเขินอยู่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ยังเขินเป็นเรื่องปกติครับ เป็นเรื่องปกติอยู่เราไม่รู้ว่าเราจะชวนเขาคุยเรื่องอะไรดีไงครับ
อืม
ก็ยัง มีเลยแหละความเขินของเรา
อืม แต่กับคนอื่นเราพูดเก่งมากเลยนะ
เก่งครับเก่ง เพราะเป้าหมายเราคือเพื่อนไงคนอื่น
อ๋อหมายถึงคนอื่นใช่ไหม
เออ คนอื่นคนอื่น
คือเป้าหมายคือเพื่อนแล้วคนข้างๆคือเป้าหมายคือ
คนอื่น ครับใน <laughs> มันก็มีในใจเราบ้างแหละ
อ่า
ฮะ ครับ
เป็นหมื่นล้านคำนั้นในใจ
ครับ
เหมือนหนูไม่ได้นั่งอยู่ตรงเนี้ย เหมือนหนูไม่ได้ยินที่เข้มพูดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างมุกดาเองผู้ชายลักษณะไหนที่สามารถจะชนะใจเราได้คนที่จะมาเป็นแฟนเราได้
ค่ะ ก็จริงๆอยู่แค่ทัศนคติค่ะถ้าคุยกันแล้วตรงกันก็คือจบ ไม่ใช่คือถ้าแบบ
จบอยู่แล้ว
คือถ้าโตหน่อยเป็นมีความคิดเป็นผู้ใหญ่แบบไปข้างหน้าเรื่อยๆแบบมีความคิดที่แบบพยายามที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆแบบภูมิฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะโอเคชอบคนที่มีความคิดแนวนั้น
เขามีเข้าข่ายไหมคะ
จากที่เราสัมผัสมา
ก็ดีค่ะเข้มเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเสมอแล้วก็ตั้งใจในการทำงาน ก็มีค่ะ
ในอนาคตสามารถเป็นผู้นำชีวิตเราได้ไหมคะ
ผู้นำชีวิตเลยเหรอคะ ตายแล
ลองถาม้คำถามดูสู้
ว เป็นจุดที่ ยากหน่อยนะคะ เพราะว่าจริงๆคือหนูก็เป็นคนที่แบบดูแลตัวเองมาเยอะเหมือนกันตั้งแต่15อะไรเงี้ยไปอยู่ทำงานที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้าง เวลาคุยกับใครเราจะมีแบบอะไรเยอะแยะที่มองเต็มไปหมดเลยค่ะ
อย่างเข้มนะครับผู้หญิงที่จะมาเป็นแฟนเราเขาจะต้องมีลักษณะยังไงมัดผมไหม
ครับ ครับ
อ้าวยอง
รัดผม
นี่ก็รัดผม
ครับ
ใส่เสื้อสีดำ
สีดำเลย แบบนี้หรือแบบนั้น ให้เลือก
เอาเหรอ ต้อง
ได้เหรอ
เข้ม ต้องเลือกเหรอ
ให้เข้มเลือกไง
ไม่เข้มต้องเลือกเหรอ
ใช่
มันมีสิทธิ์ถามคำถามนี้ด้วยเหรอมุนยง
ก็ชงมาไง เลือกแบบไหนแบบนี้หรือแบบนั้น
ครับ จะมัดผมก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ชุดดำก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ก็คือจริงๆ แค่เข้ากับคุณแม่เราได้
อืม
คือเข้าคุยพูดคุยกับคุณแม่เราได้เราก็โอเคแล้วครับ
เคยพาไปเจอ
นี่เราทุกวันนี้
เจอคุณแม่บ่อยไหมคะ
กันไหมคะสองครอบครัวเลย
เจอบ่อยครับที่กองเราก็เจอกันบ่อยคุณแม่ก็ไปทำงานด้วยตลอดอะไรเงี้ยเขาก็พูดคุยกันบ้าง
ใช่ เจออยู่แล้ว
อืม
ครับคืออยู่กับคุณแม่
คุณแม่พูดถึงน้องยังไงบ้าง
แรกๆแม่ก็จะบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่นิ่งเนาะแต่ดีอ่ะแต่ดีแม่ก็บอกว่าดีเป็นคนที่รักนวลสงวนตัวดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงที่น่ารักพอ หลังจากช่วงปลายๆเรื่องอะไรเงี้ยที่เราได้เล่นกันสนุกสนานกันมากขึ้นแม่ก็บอกว่าเออมุกเป็นคนมีเสน่ห์ดีนะ
คุณแม่ชอบเลยใช่ไหมคะ
ครับ เอ็นดูครับแม่เอ็นดูครับ
เออ
แม่เลือกคนนี้เลยไหมคะ
สุดยอดคำถามฟัง
เอ็นดูครับ สุดก็คุณแม่ก็เอ็นดูครับเอ็นดูหมด